ดีนะที่กูทำดีไอ้เหี้ยเออ ไอ้สัตว์ ที่พักกูเหี้ย เออ เอออ้า เออไอ้เหี้ย แต่มันสดใส เพิ่งจะสดใส เฮ้ย อาเธอร์โมแกนก็ได้จากเราไปนะครับ ไอ้เหี้ย ตายว่ะไอ้เหี้ย เหี้ยกวางแม่ง มองเรา ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่อยากให้แม่งจบอย่างนี้เลยว่ะ คนอื่นแม่งเศร้านะไอ้เหี้ยแต่ทำไมทำไมกูน้ำตาแม่งไม่หยดวะเออกูว่า กูกูไม่อ่อนไหวอะไรมากว่ะไอ้เหี้ย อาเธอร์แม่งก็ตายนะครับไอ้เหี้ยเอ้ย อาเธอร์อยู่ในใจเราเสมอนะครับ จะไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ช่าง เขาก็อยู่ในกายเราเสมอ เหี้ยจบอย่างนี้จริงดิอาเธอร์ จบแบบเริ่มต้นใหม่ไอ้เหี้ย